งานเยอะมากจนตื่นมาเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องเริ่มทำงานอะไรก่อน บันทึกต่างๆที่เก็บไว้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปเก็บอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเหล่านี้ครับ วันนี้ผมมีระบบระบบหนึ่งที่ผมเนี่ยได้ทำการทดลองและปรับปรุงมานานกว่า หนึ่ง ปีครับ ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถเห็นภาพรวมของชีวิตได้ครับทำให้ผมรู้ว่าวันนี้เนี่ยผมต้องเริ่มทำงานอะไรบ้างนอกจากนั้นผมยังสามารถเข้าถึงบันทึกทั้งหมดในชีวิตของผมได้ในที่ที่เดียว และยังสามารถจัดการงานทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพมาแจกให้ทุกคนแบบฟรีๆครับเพื่อให้ทุกคนลองนำไปปรับวางแผนเพื่อพลิกชีวิตของเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ดูครับ ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยผมมีปัญหาในชีวิตเนี่ยหลากหลายเรื่องเลยนะครับ อันดับแรกครับที่มันเกิดขึ้นกับผมก็คือเรื่องของบันทึกต่างๆครับ เนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบจดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะไปเข้าประชุมไปสัมมนาอะไร จะคุยกับใครก็ตามเนี่ยผมก็มักจะเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาจดตลอดเลยนะครับ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ ผมไม่รู้ว่าผมจดอะไรไว้ตรงไหน เพราะว่าผมก็จดในหลายๆแอปครับ บางครั้งก็ใช้ Microsoft Word ครับ บางทีก็ใช้ Notepad บางทีก็จดใน Google Doc บางทีก็จดใน iPad บ้างครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกระจัดกระจายไปหมด และในบางครั้งครับที่เรามีการจดบันทึกอะไรก็ตามครับ เรามักที่จะมีเขียน task หรือสิ่งที่เราอยากจะไปทำต่อเนื่องครับ เช่นบางครั้งถ้าเกิดว่าผมไปสัมมนาที่ไหนก็ตามครับ บางทีผมอาจจะปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยผมอยากจะเอาวิธีการแบบนี้มาลองปรับใช้ในแผนกในบริษัทดูบ้าง ซึ่งแน่นอนครับว่า task เหล่านั้นนะครับหรือสิ่งที่ผมอยากทำเหล่านั้นที่ผมจดไว้ในบันทึกของผมเนี่ยมันก็มักจะหายไปกับบันทึกเหล่านั้น แล้วก็ไม่มีทางครับที่ผมจะมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ผมตั้งใจว่าจะทำเมื่อครั้งที่ผมจดสิ่งนั้นลงไปในกระดาษ และในบางครั้งครับตอนที่เรากำลัง research อะไรหรือจะทำ Presentation อะไรแล้วเราปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเคยไปฟังสัมมนาหรือเราเคยดูใน YouTube แล้วมันมีพูดสิ่งนี้พอดีเนี่ยเราอยากจะค้นหาข้อมูลที่เราเคยผ่านมาแล้วที่เราเคยจดมาแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็หาไม่เจอครับสุดท้ายก็ต้องเสียเวลาลงทุน research ใหม่ ซึ่งนี่ก็คือปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเมื่อสัก สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับจนเมื่อ สอง ปีที่แล้วครับผมได้ไปเจอคอนเซปต์คอนเซปต์หนึ่งครับจากหนังสือที่ชื่อว่า Build a Second Brain ครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือของคุณเจียโกฟอร์เต้นะครับโดยคอนเซปต์หลักๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะให้เห็นถึงข้อดีครับของการที่เราเอาข้อมูลต่างๆ task ต่างๆครับมารวมอยู่ในที่ที่เดียวกันที่มันมีระบบแบบแผนมีการเชื่อมโยงกันอย่างมีระบบระเบียบเนี่ยมันจะช่วยให้สมองของเราครับแทนที่จะต้องไปนั่งจำสิ่งทั้งหมดครับเราสามารถถอดสมองของเราออกมาได้ และก็สามารถใช้สมองของเราเนี่ยในงานที่เป็นงานครีเอทีฟงานที่แบบเราจะสามารถเอาข้อมูลต่างๆที่เรามีเนี่ยไปต่อยอดให้เปรียบเสมือนว่าสมองที่เก็บข้อมูลของเราครับที่เราเก็บอย่างมีระเบียบแล้วเนี่ยมันคือสมองที่สองของเรานั่นเองครับโดยตอนนั้นเนี่ยที่ผมอ่านเนี่ยผมอ่านเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับแต่ตอนนี้เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ลิงก์ Affiliate ไว้ให้ข้างล่างนะครับเผื่อใครสนใจเนี่ยผมแนะนำเลยครับมันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างดี และก็น่าจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เหมือนที่มันเปลี่ยนชีวิตของผมมาแล้วนั่นเองครับหลังจากอ่านจบนะครับก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ครับที่ผมเอาคอนเซปต์ต่างๆครับลองมาบิดนิดโน่นนั่นนี่หน่อยนะครับปรับให้เหมาะกับชีวิตของผมเอง มาสร้างเป็น template เป็นระบบขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นระบบที่อ้างอิงจากคอนเซปต์ build a second brain นี่แหละเพียงแต่ว่าผมอาจจะปรับในบางส่วนครับให้มันมีความเหมาะสมกับ workflow การทำงานของผมที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ครับก็เป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีแล้วนะครับที่ผมได้เอา template ตัวนี้ครับมาทดลองใช้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็ค้นพบว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับโดยผมเอา template ตัวนี้นะครับมาใช้ในส่วนของการ track งานต่างๆครับในการวางแผนงานต่างๆ จดโน้ตทั้งหมดครับรวมถึงการ track สถานะของโปรเจกต์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วย และนอกจากนี้เนี่ยผมยังใช้ในการจดบันทึกประจำวันครับหรือเก็บ moment ที่น่าจดจำในปีนั้นๆของตัวผมเองด้วยครับและผมก็คิดว่า template ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะครับที่จะให้ทุกคนเนี่ยลองโหลดไปใช้งานดูบ้างนะครับเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ครับตอนนี้เนี่ยกำลังจะขึ้นปีใหม่พอดี ทุกคนจะได้set up ระบบตัวเองครับแล้วก็หวังว่า template ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในการเปลี่ยนแปลงปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังถึงนี้ครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีสมองที่ สอง แล้วก็เอาสมองหลักของเราเนี่ยไปคิดงานสร้างสรรค์นะครับที่มันสามารถต่อยอดมูลค่าให้กับธุรกิจของเราได้นั่นเองครับและนี่ก็คือที่มาของ template ในวันนี้ และก็คลิปในวันนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วครับที่อยากจะปรับชีวิตของเราให้มีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น ก็สามารถดูวิธีการดาวน์โหลดระบบนะครับและก็วิธีการใช้งานในส่วนต่อไปได้เลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ template Noob ไอ ที Second Brain นะครับ ซึ่งก่อนอื่นครับผมจะมาอธิบาย Structure ของการใช้งาน template ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันมีการแบ่งหมวดหมู่ของมันออกมาเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อันดับแรกครับก็คือจะเป็นส่วนของโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูหน้าโปรเจกต์ได้โดยการกดปุ่มที่นี่เลยครับ อันนี้ก็คือหน้าโปรเจกต์นะครับ โดยหน้าโปรเจกต์นี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการสร้างโปรเจกต์ได้ที่หน้านี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูสถานะเฉพาะโปรเจกต์ที่มีการทำอยู่ได้ตรงนี้เลยครับ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำแล้วเสร็จสิ้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยโปรเจกต์นะครับอธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นงานที่มี deadline นะครับ คือมีวันที่จะต้องมีการกำหนดส่งงานเนี่ยอย่างชัดเจนนั่นเอง และอีกส่วนหนึ่งครับที่ตรงข้ามกับโปรเจกต์นะครับเราจะเรียกว่า Area หรือในส่วนตรงนี้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าไปดู Database ของส่วน Area นะครับก็ให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย โดยในส่วนของ Area นะครับจะเป็นอะไรที่ไม่ได้มีวันสิ้นสุดนะครับจะมีงานอยู่ในนั้นเนี่ยซ่อนอยู่เรื่อยๆนะครับเช่นถ้าเกิดว่าผมมีธุรกิจที่เป็นร้านอาหารเนี่ยเราก็สามารถสร้าง Area ของธุรกิจร้านอาหารขึ้นมาได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีธุรกิจมากกว่า หนึ่ง อย่างครับเราสามารถสร้าง Area เนี่ยครอบคลุมในแต่ละธุรกิจ หรือในแต่แผนกเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับรวมถึงในส่วนของ Daily Journal นะครับหรือ My Life Moment เนี่ยที่ผมจะทำการเก็บบันทึกเกี่ยวกับชีวิตของผมเนี่ยผมก็จะสร้างขึ้นมาเป็น Area โดยเฉพาะเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ใน Area นั้นๆในการเก็บ knowledge ต่างๆ ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมจะสร้างเป็น Tech Knowledge และ Life Development ประมาณนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่หน้าแรกครับสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับระหว่าง Area และ Project ก็คือ Project เนี่ยจะเป็นส่วนที่มันมี deadline นั่นเองครับ ส่วน Area เนี่ยไม่ได้มี deadline แล้วก็ใน Area ของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะมีโปรเจกต์เนี่ยซ่อนอยู่ข้างในนั้นได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่า Area อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเป็น Area ร้านอาหารนะครับ เราอาจจะมีโปรเจกต์เช่นการขยายสาขาใหม่ๆนะครับ หรือการทำเมนูใหม่ๆ สร้างขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ได้นั่นเองครับ และในส่วนถัดมาครับก็คือส่วนที่ชื่อว่า Task นั่นเองครับ Task ก็คืองานย่อยๆต่างๆครับ โดยเราสามารถทำการ assign task ตัวนี้ครับให้ไปอยู่ในทั้ง area หรือในทั้งโปรเจกต์ก็ได้ครับ ในกรณีที่ task ไปอยู่ในโปรเจกต์ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Family New Year Trip แบบนี้ครับ กดเข้าไปครับเราก็จะเห็น task ย่อยๆ ที่อยู่ข้างในครับว่าจะต้องมีการจองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรมวางแผนการเดินทางครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำการใส่ deadline ให้กับ task แต่ละ task ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ครับ โดยผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ task อีกทีครับ และนอกจาก task ครับจะอยู่ในโปรเจกต์นะครับ task ยังสามารถอยู่ใน area ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในธุรกิจร้านอาหารของผมครับ เราอาจจะมี task ในวันนี้ที่เราจะต้องทำการโอนเงิน ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าของธุรกิจ เราก็สามารถเอาเข้ามาใส่ใน area ของธุรกิจนั้นๆ ได้เช่นเดียวกันครับ และส่วนสุดท้ายครับก็คือส่วนของโน้ตนั่นเองครับ โดยในส่วนของโน้ตเนี่ยเราจะทำการบันทึกอะไรลงไปในนี้เนี่ยก็ได้เลยนะครับ เราจะใช้วิธีการกดเพื่อ capture หน้าเว็บอะไรก็ตามที่เราทำการดูแล้วคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับการทำงานของเรา ถ้าเกิดว่าเป็นโน้ตที่อยู่ใน area ครับอาจจะเป็นโน้ตที่บันทึกการประชุมต่างๆ หรือเป็น knowledge ที่เกี่ยวกับธุรกิจของนั้นๆ ที่เราอยากจะเก็บไว้ใน area นั้นๆเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนกรณีของโปรเจกต์เนี่ยก็สามารถมีโน้ตได้เช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าจะมี section note ในตัวนี้ ตัวอย่างก็เช่นครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ plan ทริป New Year trip อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์เราอาจจะทำการโน้ตในลักษณะของการ research สถานที่ต่างๆ ที่เราต้องการที่จะเดินทางเนี่ยเก็บไว้ในโน้ตในส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งส่วนอีกทีครับก็จะมีในส่วนของ area นะครับ มีในส่วนของโปรเจกต์ครับ มีในส่วนของ task และสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของโน้ตนั่นเองครับ โดยการเชื่อมโยงครับทุกอย่างเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันได้ วิธีการ copy template นะครับ วิธีการใช้งาน template นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่ session ต่อไปเลยครับ มาดูที่วิธีการใช้งาน template นะครับ อันดับแรกครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มี Account ของ Notion นะครับ ทุกคนสามารถสมัครได้ฟรีนะครับ โดยสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกไว้ครับ ก็คือระบบ Notion ครับ จริงๆ แล้วมันเป็นระบบครอบจักรวาลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานคนเดียวนะครับ เราสามารถใช้งานเริ่มต้นได้ฟรีเลยครับ ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าตอนนี้ผมก็ใช้ plan ฟรีอยู่เหมือนกันนะครับ โดยใน plan ฟรีของเขานะครับ เราสามารถเก็บข้อมูลได้เยอะแยะมากมาย โดยที่ไม่มีข้อจำกัดในตอนนี้เลยครับ หลังจากที่คุณสมัคร Account Notion เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถกดเพื่อทำการดาวน์โหลด Template Noob ไอ ที Second Brain ได้โดยการกดลิงก์ที่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ จะพาทุกคนมาที่หน้านี้ครับ หลังจากมาที่หน้านี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนกดที่ด้านบนขวาตรงนี้ครับ จะมีปุ่มที่ชื่อว่า Duplicate อยู่ครับ ก็ให้กดหนึ่งที หลังจากนั้นครับระบบจะถามครับว่าเราอยากที่จะทำการ copy template นี้เนี่ยไปไว้ที่ workspace อะไรนะครับ เราก็ทำการเลือก workspace ของเราได้ทันทีนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะได้ template Noob ไอ ที Second Brain มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยสร้างข้อมูลในแต่ละส่วนขึ้นมาก่อนนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการเพิ่มในส่วนของ area นะครับ เราสามารถลงมาตรงในส่วนของ area ตรงนี้ได้ครับ คุณอาจจะกด new ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะกด new page ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกด new page ตรงนี้ครับ เราจะได้ข้อมูลของ area ของเราที่อยู่ในแท็กที่ชื่อว่า work นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะประหยัดเวลาในการที่จะสร้าง area ในแท็กนั้นๆนะครับ เราสามารถเลือกไปที่ส่วน section ตรงนั้นครับ แล้วก็ทำการกด new ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้าง area ขึ้นมาใหม่เลย แล้วเราทำการเพิ่มแท็กด้วยตัวเองครับ ให้เรากด new ตรงนี้ได้ครับ สมมุติตรงนี้ครับผมอยากจะสร้าง area นะครับที่เกี่ยวกับงานธุรกิจใหม่ที่ผมอยากจะสร้างขึ้นมาครับ ก็คือสมมุติเป็นงานธุรกิจที่เกี่ยวกับร้านกาแฟครับ สมมติผมอยากจะเปิดร้านกาแฟแล้วอยากจะเก็บข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไว้ในนี้นะครับ โดยร้านกาแฟครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างธุรกิจขึ้นมานะครับ ประเภทของธุรกิจแล้วเราอยากจะเก็บข้อมูลมันรวมไว้ในที่ที่เดียวเนี่ย งานประเภทนี้ครับจะเป็นงานที่ไม่ได้มี deadline นะครับ คือจะมีเรื่องให้เราทำตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยเราสามารถสร้างไปใน area ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนข้อมูลในส่วนของไอคอนก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยครับอ่าสมมติผมเปลี่ยนเป็นรูปกาแฟแบบนี้นะครับ เลือกสีได้ จะทำการเปลี่ยน cover ก็ได้ครับ ก็กด add cover นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน cover จะเอารูปของเราเนี่ยมาอัปโหลดก็ได้ครับ หรือเราจะเลือกรูปจาก Unsplash ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสมมุติผมได้รูปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตได้เลยครับว่ามันขึ้นแท็กมาให้เป็น knowledge นะครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนแท็กได้ สมมุติผมเปลี่ยนเป็นแท็ก work ครับ แล้วก็ลบที่ knowledge ทิ้งไปแบบนี้ครับ ระบบเนี่ยจะทำการสร้างตารางเชื่อมกับ task note แล้วก็ project ให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ หลังจากนั้นครับถ้าเกิดว่าเรากลับมาใน area ที่ชื่อว่า work ครับ เราจะมีธุรกิจขึ้นมา สอง ตัวแล้วนะครับ ก็คือส่วนของ restaurant ของผม แล้วก็ในส่วนของร้านคาเฟ่ที่เรากำลังจะเปิดใหม่นั่นเองครับ สมมุติครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะต้องทำเลยนะครับ เราสามารถที่จะทำการสร้างโปรเจกต์ใน area นี้ได้นะครับ โดยเราสามารถกดปุ่ม new page ตรงนี้ที่อยู่ใน area ของ My Cafe ได้เลยครับ สมมุติตอนนี้ครับร้านเนี่ยกำลังที่จะต้องสร้างขึ้นมาครับ เราก็ทำการกดบวกโปรเจกต์เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ทำการกดบวกหน้าตรงนี้เนี่ยเข้ามาครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ครับว่าการสร้างร้านกาแฟ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่มี deadline นะครับ เพราะเวลาที่เราก่อสร้างอะไรสักอย่างครับ เราก็จะต้องให้ deadline กับมันนั่นเองครับ ผมทำการเปลี่ยนไอคอนตรงนี้นะครับ เป็นรูปอ่าเป็นรูปเครื่องชงกาแฟแล้วกันนะครับหน้าแบบนี้ครับ แล้วเราสามารถที่จะใส่ deadline ได้ด้วยครับว่าสมมุติเราอยากจะสร้างให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด เราก็ใส่แบบนี้ครับ ตรงนี้ครับจะขึ้นมาทันทีว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากว่าจะถึง deadline เนี่ยมีอยู่อีกเท่าไหร่นั่นเองครับ แล้วตรงนี้เราสามารถทำการเปลี่ยนสถานะครับทำให้เราสามารถดูข้อมูลได้ครับว่าแต่ละโปรเจกต์ของเราตอนนี้เนี่ยมีสถานะยังไงบ้างครับ ซึ่งในกรณีนี้ครับถ้าเรา มองขึ้นไปข้างบนนะครับในหน้ารวมของเราเนี่ยเราจะเห็นโปรเจกต์ตัวหนึ่งขึ้นมาครับก็คือโปรเจกต์การสร้างร้านกาแฟครับและจะสังเกตได้เลยครับว่ามันก็จะมีแท็กไว้ด้วยครับว่าโปรเจกต์สร้างร้านกาแฟนี้เนี่ยอยู่ under area ที่ชื่อว่า Cafe นั่นเองครับถ้าเรากดมาที่ My Cafe ครับเราก็จะเห็นโปรเจกต์ตัวนี้อยู่ข้างในนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับการสร้างโปรเจกต์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ภายใต้ Area ใด Area หนึ่งเสมอไป เช่นถ้าเกิดว่าเรามีงานบางอย่างครับที่เกี่ยวกับการพูดบรรยายครับซึ่งอาจจะทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเราก็สามารถสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยครับผมทำการเปลี่ยนไอคอนนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อของโปรเจกต์นะครับข้างล่างครับจะขึ้นมาเป็น สอง ส่วนให้เราทันทีครับก็คือ Task แล้วก็ Note ใน Area นี้ครับอ่าเรากลับมาครับเราก็จะเห็นแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด สี่ โปรเจกต์นะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ขาดหายไปก็คือในส่วนของ Deadline นั่นเองครับจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราทำโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยมันควรจะต้องมี deadline นะเราควรที่ต้องเข้าไปใส่ด้วยครับว่าสิ่งที่เราจะไปบรรยายครับมันมี deadline อยู่ในวันที่เท่าไหร่นะครับอ่า Family Trip ครับเราจะเดินทางวันไหน หลังจากที่ใส่ deadline ลงไปครับเราก็จะเห็นทั้งหมดครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมี time left to complete นะครับหรืออีกกี่วันครับที่เราจะต้องจัดการเกี่ยวกับโปรเจกต์นั้นเนี่ยให้เรียบร้อยนั่นเองครับลำดับต่อมาครับสมมุติถ้าเกิดว่าเรามีโปรเจกต์แล้วนะครับเราสามารถกด edit เข้าไปครับแล้วก็สามารถเพิ่ม task ที่อยู่ในโปรเจกต์นั้นๆได้ครับสมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการ research นะครับเพื่อทำการ draft outline ออกมาครับอ่า research topic นะครับมีการ draft outline ครับผมก็ใส่ไปเลยครับว่าสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับอ่ามีการเขียนสคริปต์ครับทำ PowerPoint อ่าสมมติมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราทำการสร้าง task ขึ้นมาแล้วนะครับเรายังสามารถทำการเลือกได้ด้วยครับว่าในแต่ละ task ครับเราอยากจะให้มัน due date เนี่ยภายในวันไหนนะครับซึ่งเราก็สามารถทำการ assign ในแต่ละงานได้ทันทีครับผมก็ทำการเลือก due date ในแต่ละงานแบบนี้เลยครับอ่าเป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ due date ทั้งหมดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยอะไรที่มันขึ้นตกใจอย่างนี้ครับ แปลว่ามันเป็นวันที่อยู่ในอดีตนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราบอกเลยครับว่างานนี้เราควรต้องทำเสร็จได้แล้ว ถ้าทำไม่เสร็จเนี่ยมันจะขึ้นตกใจแบบนี้นั่นเอง และในส่วนข้างล่างครับก็ยังมีส่วนของโน้ตด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ research อะไรครับแล้วเราอยากจะเก็บไว้ในโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็สามารถกด new ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วทำการเขียนได้เลยครับ คุณจะใช้ template ในการเขียนก็ได้ครับ หรือเราจะเอาข้อมูล Copy มาวางตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าเกิดว่าเรากลับไปดูที่หน้าโปรเจกต์ครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีโน้ตอยู่หนึ่งโน้ตนะครับ แล้วก็มี task ทั้งหมดเนี่ยอยู่สี่ task นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับทั้งโน้ตและ task นะครับเราสามารถใส่เข้าไปใน area ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ under project อย่างเดียวนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะใส่เข้าไปใน area ครับ อย่างเช่นในโปรเจกต์ร้านกาแฟของผมครับ เราอาจจะมีโน้ตข้อมูลต่างๆ ที่เราทำการ research เกี่ยวกับร้านคู่แข่งนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้นะครับอ่าผมเราก็เปิดโน้ตแล้วก็สามารถพิมพ์ข้อมูลอะไรเนี่ยลงไปในนี้ได้ทันทีครับ หรือถ้าเกิดว่าเรามี task ต่างๆ อะไรก็ตามที่เราต้องทำนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปใน task ตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่นผมอาจจะทำสไลด์เกี่ยวกับการ raise fund นะครับ หรืออาจจะทำอ่า feasibility นะครับ เกี่ยวกับการดูว่า ร้านเนี่ยเปิดขึ้นมาควรขายกี่แก้วต่อวันอะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้ครับแล้วเราก็สามารถที่ทำการกด edit ตรงนี้เพื่อทำการใส่ due date ได้ว่า task เนี้ยควรจะเสร็จสิ้นในวันไหน สมมุติถ้าเกิดว่าเป็นวันนี้เนี่ยคุณอาจจะกดปุ่ม assign today ก็ได้นะครับมันก็จะใส่เข้ามาเป็นวันนี้ให้กับเราแบบอัตโนมัติเลยครับซึ่งในกรณีของ task ทั้งหมดครับที่เรามีการใส่แล้วมัน due วันนี้ครับมันจะขึ้นมาในหน้านี้ให้กับเราแบบอัตโนมัติเลยนะครับโดยหน้านี้เนี่ยเราสามารถเห็น task ของวันนี้เนี่ยขึ้นมาได้นะครับและถ้าเกิดว่า task ไหนที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถกดปุ่ม done นะครับ task นั้นเนี่ยก็จะหายไปทันทีครับหรือในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะจัดการ task อย่างมีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำไว้อีกหน้าหนึ่งครับที่ชื่อว่า Daily Quest Board ตรงนี้ครับคุณสามารถกดข้างบนใน Quick Link ตรงนี้ไปได้ครับจะพาเรามาที่หน้า Daily Quest Board ซึ่งในหน้านี้ครับจะแบ่งออกเป็นหลาย ๆ section นะครับซึ่งใช้ในการจัดการ task ทั้งหมด ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นเฉพาะ task ที่อยู่ในวันนี้ครับเราสามารถกดที่ปุ่ม Today Task ได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็น task ที่อยู่ในวันนี้ ถ้ากดไปครับมันก็ทำการเลื่อน task ที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยลงไปข้างล่างนั่นเองครับอ่าสมมุติเราทำการเพิ่ม task เข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวผมเพิ่ม task ในวันนี้เข้าไป ซึ่งแน่นอนครับการที่เราเพิ่ม task เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการผูก task นั้นไว้กับ area หรือ project เสมอไปนะครับเราสามารถเพิ่ม task ขึ้นมาเองก็ได้นะครับอ่าสมมติผมเพิ่ม task แล้ว task นี้ให้ due เป็นวันนี้ครับถ้าเกิดว่าผมทำการทำเรื่องนี้สำเร็จแล้วผมกดติ๊กถูกปุ๊บระบบเนี่ยจะค้างไว้ให้ด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราทำ task อะไรไปบ้างครับเวลาที่เรามาดูเมื่อสิ้นวันเราจะได้เห็นว่าโอ้วันนี้ทำงานไปเยอะเลยนะ หรือวันนี้เนี่ยอาจจะทำงานไม่สำเร็จเยอะกว่านั่นเองก็สามารถมาดูข้อมูลได้ที่ตรงส่วนของ Today Task เลยครับส่วนถ้าเกิดว่าเรามี task ใด ๆ ก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้ทำการวางแผน หรือไม่มีการใส่ assign date ครับว่าเราจะทำวันไหนนะครับ task ทั้งหมดเหล่านั้นครับจะมาอยู่ใน section ที่ชื่อว่า inbox นั่นเองครับเพราะฉะนั้นในตอนเช้าของแต่ละวันนะครับผมจะใช้หน้านี้ครับหน้า quest board เนี่ยในการวางแผนครับว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยคืออะไรบ้างครับโดยผมก็จะดูครับว่าวันนี้ครับมันมี task อะไรที่มันวางไว้อยู่แล้วมาแต่ก่อนบ้างไหมครับที่เรากำลังจะทำแล้วเราจะทำ task นั้นจริงไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเนี่ยเราก็สามารถกด due date แล้วก็ schedule ไปวันพรุ่งนี้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือ task ที่อยู่ใน to do date ครับถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเออมันมีไม่เยอะครับเราอาจจะเลื่อนลงไปที่ inbox ของเราได้ครับแล้วเราก็ดูว่าเออ task นี้ทำเสร็จวันนี้เลยก็ดีนะครับเพราะว่าอาจจะใช้เวลาไม่นานเราก็สามารถกดปุ่ม assign today ไปที่ task นั้น task นี้ก็จะกระเด้งขึ้นมาที่ to do task ให้กับเราทันทีครับเสร็จแล้วเราก็ปิดในส่วนของ inbox แล้วก็โฟกัสแค่ today task นั่นเอง ส่วนในกรณีที่สิ้นอาทิตย์ครับเราอยากที่จะวางแผนในอาทิตย์หน้านะครับเราสามารถดูที่ weekly calendar ได้ครับโดยใน weekly calendar ครับเราจะเห็นภาพรวมของงานในอาทิตย์ของเรานะครับว่าในพรุ่งนี้มีอะไรต้องทำบ้างในวันมะรืนมีอะไรต้องทำบ้างนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะ reschedule เนี่ยเราสามารถใช้หน้านี้ครับโดยการดึง task แบบนี้ครับเพื่อทำการเปลี่ยนวันที่ให้กับ task เหล่านั้นเนี่ยแบบอัตโนมัติเลยครับและถ้าเกิดว่าเรากดข้างบนนี้ครับเราก็จะเห็นภาพรวมของงานที่อยู่ในอาทิตย์หน้าของเราด้วย และถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นเป็นรายเดือนล่ะครับให้ลงมาที่ข้างล่างสุดครับจะเป็นในหน้าจอของ monthly calendar ครับอันนี้เราจะเห็นเป็นแบบทั้งเดือนแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะวางแผนให้ยาวขึ้นครับก็สามารถใช้ section ของ monthly calendar ได้เลย ส่วนข้างบนตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากดู task วันพรุ่งนี้ครับก็ให้มาเปิดตรง task tomorrow ครับและถ้าเกิดว่าเราอยากมาดูครับว่าในอาทิตย์นี้ครับมีงานอะไรที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยบ้างนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าเราอยากจะสรุปในอาทิตย์นี้ครับเราก็มาดูที่ this week summary ได้เลยครับมันก็จะโชว์ครับว่างานทั้งหมดที่เราวางแผนลงไปในอาทิตย์นี้ครับมีอะไรที่ทำสำเร็จและมีอะไรที่ทำไม่สำเร็จบ้างนั่นเองครับโดย workflow การบริหารจัดการ task ของผมนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะทำในช่วงเช้าของทุกๆวันนั่นเองซึ่งผมจะมาจัดครับว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะทำ task อะไรบ้างนะครับส่วนในระหว่างวันครับถ้าเกิดว่าผมคิดอะไรขึ้นมาได้ครับว่าผมจะต้องทำ task อะไรบ้าง ผมจะทำการจดไว้ก่อนเฉยๆครับว่าเรามี task ตัวเนี้ยที่ต้องทำนะครับแล้วเราค่อยมาจัดอีกทีในวันรุ่งขึ้นครับส่วนถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าการทำงานผ่าน Notion ครับเวลาที่เราจะจด task แล้วมันมีปัญหาว่าจดยากนะครับตอนนี้ Notion เขามีฟังก์ชันใหม่นะครับที่ทำให้เราสามารถสร้าง shortcut ครับแล้วเราสามารถทำการกรอกข้อมูลผ่านทาง shortcut จะเป็นเสียงก็ได้ครับหรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เสียงมากกว่าทำให้เราสามารถใส่ข้อมูลลงไปใน
อย่าลืมจ่ายค่าไฟร้าน
inbox ของเราได้แบบรวดเร็วนะครับซึ่งวิธีการใช้ตัว shortcut นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป tutorial ครับวิธีการสร้าง shortcut เพื่อทำการป้อนข้อมูลลงใน Notion แบบรวดเร็วครับและสุดท้ายก็คือในส่วนของโน้ตนั่นเองครับซึ่งในส่วนของโน้ตเนี่ยผมจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับก็คือฟังก์ชันของการรีวิวโน้ตนั่นเองนั่นก็เพราะว่าบางครั้งครับผมอาจจะได้ข้อมูลอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆครับแต่ข้อมูลนั้นครับถ้าเกิดว่าเราเก็บมันไว้เฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เอาไปต่อยอดอะไรนะครับเวลาที่ผมทำการจดข้อมูลนั้นๆเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลนั้นครับมันมีประโยชน์มากๆครับผมจะทำการใส่ review status ตรงนี้ครับว่า need review นั่นเองครับในกรณีที่ข้อมูลของผมนะครับ need review ครับข้อมูลตัวนั้นเนี่ยจะมาขึ้นในแถบของ to be review นั่นเองครับหลังจากนั้นครับผมก็ทำการมาเปิดข้อมูลของผมรีวิวข้อมูลทั้งหมดนะครับเขียนสรุปแล้วก็ทำการเปลี่ยนสถานะตรงนี้ครับว่า review done นั่นเองครับแค่นี้ครับเราก็จะรู้แล้วว่าข้อมูลอะไรเนี่ยที่เราได้ทำการกลั่นกรองเป็นภาษาของเราแล้วนะครับจะทำให้เราสามารถจำได้ดีขึ้นนั่นเองครับซึ่งการใช้งานของผมนะครับผมจะใช้เรื่องของการจดโน้ตครับคู่กับปลั๊กอินตัวหนึ่งใน Notion ที่ชื่อว่า Save to Notion นั่นเองครับ Save to Notion เนี่ยเป็นปลั๊กอินที่ใช้งานได้ฟรีใน Chrome นั่นเองครับโดยผมถ้าเกิดว่าผมเจอบทความอะไรที่น่าสนใจนะครับผมจะกดปุ่ม Save to Notion ครับแล้วก็เลือก template ที่ผมต้องการ ถ้าผมต้องการที่จะรีวิวมันนะครับผมก็ทำการเลือกฟอร์มที่ผมต้องการนะครับว่าคอนเทนต์นี้เป็นประเภทอะไรนะครับแล้วก็เปลี่ยนสถานะตรงนี้ครับว่า need review แล้วทำการกด save ไปยังเพจเลยครับแค่นี้ครับข้อมูลของผมเนี่ยก็จะเข้าไปใน Notion เป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบที่เราไม่จำเป็นต้องก๊อปข้อมูลไปใส่ใน Notion ของเราเลยครับอ่าแล้วนี่ก็คือข้อมูลที่เราทำการ Copy มาเมื่อกี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่ามันจะขึ้นว่า need review ให้กับเรานะครับแล้วก็จะมี ยู อาร์ แอล ของข้อมูลเนี่ย reference ไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะรีวิวนะครับผมสามารถมาที่แท็บที่ชื่อว่า to be review นะครับแล้วก็กดเข้าไป edit เข้าไปครับแล้วก็ทำการสรุปข้อมูลครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนสถานะตรงนี้เป็น done review นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับและส่วนสุดท้ายที่ผมใช้งานบ่อยนะครับก็คือส่วนของ Daily Journal นะครับและก็ส่วนของ My Life Moment นะครับโดยใน Daily Journal และ Life Moment เนี่ยผมจะเอาไว้เก็บโมเมนต์ต่างๆที่สำคัญในชีวิต เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะไม่ได้มี task ในส่วนนี้นะครับผมก็ทำการลบในส่วนของ task เนี่ยทิ้งไป ก็ทำการลบในส่วนที่ไม่ได้ใช้ได้เลยครับ ให้เหลือไว้เฉพาะในส่วนของโน้ต ส่วนของโปรเจกต์เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ หลังจากนั้นครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนก็ตามที่เราอยากจะจด journal นะครับ แค่เราทำการกด new ตรงนี้ครับ และให้เราทำการเลือก template นะครับ เป็น my daily journal นะครับ อันนี้ผมสร้าง template ไว้ให้แล้วครับทำการเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้ครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีไฮไลท์เป็นอะไรนะครับ อ่า เป็นวันลักษณะแบบไหนครับ แล้วทำการเขียนข้อมูลอะไรก็ได้ครับ วันนี้มีอะไรที่เราอยากขอบคุณ ส่วนใหญ่ผมจะเขียนสิ่งที่ผมอยากจะขอบคุณในวันนี้เนี่ยสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อย่างนะครับ แล้วก็ข้างบนก็คือจะเป็นฟรีสไตล์เลยครับว่าเราอยากจะเขียนข้อมูลอะไรนั่นเอง ซึ่งวิธีการใช้งานคร่าวๆของ template ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้เองเลยนะครับ สามารถเอาไปทำให้ตรงกับ workflow ของชีวิตของเรา เพราะผมเชื่อครับว่าไม่มี template ไหนครับที่มันเหมาะกับทุกคนบนโลกครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะตั้งต้นจาก template ตัวนี้ครับ แล้วก็ลองปรับดูครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องมือบางอย่างครับที่มันสามารถจัดการชีวิตของเราได้ครับ แล้วมันเข้ามือเหมาะกับชีวิตของเราจริงๆครับ สิ่งนั้นครับผมพิสูจน์มาแล้วว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความ organize ครับ มีความเป็นระบบระเบียบ และความเป็นระบบระเบียบเหล่านี้ครับ มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย productive ขึ้นเยอะเลยครับ และแน่นอนว่า template ในวันนี้ครับ มันมีหลาย ๆ อย่างแน่นอนที่ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำแล้วติดปัญหาตรงไหน อยากจะปรับปรุงตรงไหนแล้วไม่รู้จะเริ่มยังไงครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน หรือ inbox เข้ามาคุยกับผมในเพจได้เช่นเดียวกันนะครับ และ template ตัวนี้เนี่ยผมก็จะมีการอัปเดตเรื่อย ๆ ครับ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตไปถึงขั้นไหนแล้วรู้สึกว่าเออมันมีการอัปเดตบางส่วนที่มีความสำคัญแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้กับทุกคนนะครับ ตอนนี้แผนเบื้องต้นเนี่ยผมกำลังจะเพิ่มระบบในการสร้างเป้าหมายให้กับชีวิตเนี่ยใส่เข้าไปใน template นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้กับทุกคนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ template ที่ใช้ในการจัดการเป้าหมายนะครับไหนๆตอนนี้ก็ใกล้ที่จะปีใหม่แล้ว ทุกคนก็สามารถกดที่คลิปนี้ได้นะครับ จริงๆแล้วผมเคยทำ template เกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายรายปีไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ